สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับดีเจหนุ่มคลื่นดังดับสยองนะครับขับรถชน10ล้อสลดเพิ่งสอบเสร็จจะรับปริญญาเผยโพสต์สุดท้ายนะครับ เมื่อวันที่ 4 ธันวาคม 2558 นะครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าวงการบันเทิง เกิดเหตุสลดอีกโดยมีรายงานว่าดีเจเฟรช ณัฐวุฒิ รัตนมุง ดีเจวัยรุ่นชื่อดังจากคลื่น FresZ 91.5 FM เสียชีวิตแล้วด้วยวัยเพียง 24 ปีเท่านั้นสาเหตุเนื่องมาจาก อุบัติเหตุทางรถยนต์ชนรถ10ล้อย่านบางนาในเวลา 03.00 น.ที่ผ่านมา ส่วนสาเหตุเบื้องต้นคาดว่าน่าจะเกิดจากการหลับในหลังผู้ตายเพิ่งจัดรายการเสร็จเมื่อเวลา 23.00 น.วันที่ 3 ธันวาคม 58 และกลับถึงบ้านเวลาประมาณตีหนึ่ง วันที่ 4 ธันวาจากนั้นคาดว่าผู้ตายออกมาจากบ้านอีกครั้ง หลังเพื่อนชวนก่อนประสบอุบัติเหตุดับสลดดังกล่าวนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังอยู่ในระหว่างสืบสวนหาสาเหตุการตายที่แท้จริงนะครับขณะที่เพจ Fresh FM โพสต์ไว้อาลัยดีเจหนุ่มว่าขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของดีเจ จากคลื่น Fresh 91.5 FM ดีเจเฟรช ณัฐวุฒิ รัตนมุงดีเจน้องใหม่จากคลื่นของเรา จากอุบัติเหตุรถชนเฟรชเป็นเด็กที่ขยันทุ่มเทตั้งใจทำงานและหมั่นฝึกฝนกับการเป็นอาชีพดีเจ อย่างสม่ำเสมอนะครับพร้อมกับเรียนและทำงานดนตรีควบคู่ไปด้วยเสียดายที่น้องเพิ่งสอบตัวสุดท้ายเสร็จ และเตรียมจะรับปริญญาต่อไปน้องบอกเสมอว่าเรียนจบแล้วจะลุยงานดีเจงานเพลงอย่างเต็มที่ถึงวันนี้ น้องได้จากพวกเราไปแล้วแต่เฟสจะยังอยู่ในความทรงจำของพี่ๆน้องๆและเพื่อนๆเสมอด้วยความรักและคิดถึง โดยดีเจหนุ่มเพิ่งโพสต์อินสตาแกรมครั้งสุดท้ายเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนเสียชีวิตว่าสอบเสร็จแล้วพอทันทีชีวิตนักศึกษานะครับ